สวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
เอาวันนี้มาร่วมงานกับทาง B ทู เอส เป็นไงบ้างคะ มีแบบกิจกรรมศิลปะอีกแล้ว
อ่า B ทู เอส นะครับผมครบรอบ ยี่สิบห้า ปีครับผมก็เป็นกิจกรรมศิลปะที่ปั้นดินน้ำมันไม่ได้ปั้นดินนานมากนะครับผมก็รู้สึกปั้นเป็นตัวอยู่ครับผมปั้นสวยอยู่ สวยอยู่
ได้อยู่ครับเป็น
อ่
ได้อยู่
มันไม่ใช่ดินน้ำมันมันเป็นดิน
า
มันเป็น
ดินเบาเขาบอกว่าเป็นดินเบาครับ
ดินเบาเออมันคล้ายดินน้ำมัน
ละมั้ง
คล้ายๆ
ดินน้ำมันจะ
<chuckles> ใช่
กันคล้ายๆกัน
เหนียวกว่าดินเบา
คล้ายๆกันครับสนุกดีครับ
คล้ายๆกัน เออ แต่วันนี้รู้สึกว่าเราอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เออโดนเส้นอะไร
พิเศษ
เออยังไง
หนู
หนูก็
เซ
ทำหน้า
ไม่รู้แค่ทำหน้า
แต่เข้าใจเคยเหมือนเคยอยู่กับหนูแล้วโดนเส้นทีแบบมันเครื่องมันติดอ่ะมันจะขำยาวมากจนเจ็บที่โครง
ขำ แล้วขำทรมานมาก
จนน้ำตาไหล
ขำไม่ไหวแล้ววันนี้
ก็เรียกว่าสนุกสนาน
หอมแล้ววันนี้
สนุกสนานครับ
อืม
อ่าฮะอวยพร B ทู เอส หน่อยไหมคะยี่สิบห้าปีแล้ว
ครับก็อวยพร B T S ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองแบบนี้ไปอีกยาวนานเลย แล้วก็ขอให้เอิ่มคอยอยู่เติมสีสันให้ชีวิต คอยอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความสนุกสนานเป็น
passion
passion ให้กับคนไทยไปอีกนานๆเลยครับ
ใช่ก็ B ทู เอส อยู่กับเรามานานแล้วเนาะนานมากๆก็อยากให้อยู่กันไปยาวๆนะครับเพราะว่า
อืม
B ทู เอส เขามีครบจบแบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอ่านิยายหนังสือคำคมหรือว่าหนังสือเรียนนะฮะผมแล้วก็พวกเครื่องเขียนต่างๆนะฮะครบสูตรมีของเด็กด้วยมีแบบว่า toy ด้วยนะครับผมก็สามารถไปนั่งอ่านหนังสือได้นะครับผมแล้วก็บรรยากาศมันดีด้วยเรารู้สึกว่าบรรยากาศใน B ทู เอส มันมีความแบบ cozy cozy อบอุ่นแบบว่าแบบเป็นกันเองเหมือนอยู่บ้านก็เข้าไปอุดหนุนได้ครับ
อืม
อ่าอุ้ย B ทู เอส อายุมากกว่าหนูด้วยนี่ใช่ไหมหนูยี่สิบสี่
ใช่โอ้คิดไปคิดมาใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
ผมปีนี้ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
เพิ่งยี่สิบสี่
หนูยี่เพิ่งยี่สิบสี่
เพิ่งยี่สิบสี่มา
ปีหน้านู่นยี่สิบห้า
แล้วหนูทำหน้าวีนทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้วีด
อ๋อหนูไม่ได้วีน
เออเพิ่งจะยี่สิบสี่ไปแล้ววันนี้มีแบบเออของขวัญที่เฮียให้ใส่มาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไหมนะ
ยี่สิบสี่
เนาะไม่เออไม่ได้ใส่ครับ
อ่าเก็บไว้
เก็บไว้
แต่ว่ามี
เอาเอาไปขายแล้ว
ใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อวานหนูใส่ปะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ซูม
มี มีแฟนๆได้เห็นกันบ้างหรือยังคะหรือว่ายังเก็บไว้เป็น
เห็นแล้วครับใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
ให้ไปเดาเอาเอง
เอออ่ะ
อ่ะ
ไม่จะถามพี่ซีแหมพี่ซีก็คือทำหน้าหันมาเหมือนจะให้ถามเห็นเห็นมีเห็นมีรูปไปทานข้าวกับ
อ่ะ <laughs> อยากตอบ
อ๋อ
ครอบครัว
อ่าอ่าใช่
จะถามพี่ซีว่าไปในฐานะอะไรเอ่ย
เออจริงๆ <laughs> ถามว่าไปฐานะอะไรไปฐานะอะไรก็รู้จักกันมานานก็ฐานะเป็นคนในครอบครัวมั้ง แหละครับผมก็ ตอนนั้นคือ
มีแหละอีก <laughs> สาวมีมั้งแล้วมีแหละด้วย
ฮะ <laughs> ก็ถ่อมตัวไว้ไงถ่อมตัวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆหนูทักมาครับผมหนูทักมาบอกว่าปามาชวนแบบไปกินร้านนี้
อ่า
เออนี่ก็บอกว่าเออก็มีคิวว่างอยู่หนูก็บอกว่าเอาวันนี้ไหมแล้วก็หนูลองไปนัดเวลาจากทางบ้านหนู ใช่ตอนแรกเข้าใจว่ามีปามาแล้วก็เจ้าของร้านก็เอาพี่ตีแฟนพี่ตีมาด้วย
อ่ายังไงคะถือว่าเป็น
อร่อยดีฮะอร่อยอร่อยมาก โปรตีนเน้น
มื้อพิเศษของครอบครัวที่เรามีแบบไปเป็นส่วนหนึ่ง
ๆโอ้จริงๆก็พิเศษนะฮะพิเศษมากๆสำหรับผมเรารู้สึกว่า เหมือน ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่ากินข้าวกับญาติพี่น้องหนูไม่มีเลยดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำแล้วก็ได้
อ่า
อืม
หนูก็น่าจะรู้ว่าเฮียเป็นคน พูดเก่งอ่ะ พูดเก่งคุยกับป้าคุยกับม้าถามคุยกับ น้าเขาอะไรเงี้ยคุยกับพี่ตีจนถามพี่ตีพูดมา ทำเสื้อผ้าทำแนะนำได้อยากให้พูดมาหน่อยอยากตอบอะไรเงี้ย
เออ ไม่ไม่ได้ไปทำคะแนนอะไรใช่ไหมคะไม่ได้ไปทำคะแนนอะไรกับครอบครัว
คะแนน คะแนนคืออะไรนะครับ ไม่เข้าใจคะแนนคะแนนคืออะไร
ทำคะเอาเอา
<laughs> หมายถึงว่าก็แบบว่าไปโทรไปเอาอกเอาใจป๊าม้าไม่
คะแนน
ทำคะแนนอ่ะเฮีย
ได้ไปทำงานเป็นลูกรักอะไรอย่างนี้
ไม่รู้จริงหรือว่าแกล้งไม่รู้เนี่ย
อืม
แกล้งไม่รู้ครับอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำคะแนนแต่ผมคิดว่าปาม้าหนูอะรักเฮียมากกว่า
เออ
มากกว่าใคร
เฮียเอ้ยมากกว่าหนูไง
หรือเปล่า
งอนงอนปามาแล้ว
ไม่ได้งอน
งอนปามา
อ่า
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอก
แต่ก็ถือว่าคือได้แบบไปแบบเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็แบบ happy
happy ครับเพราะว่า ร้านเป็นร้านสเต็ก
อ่า
กินเนื้อเน้นๆแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มคุมอาหารแล้วไงแล้วแบบว่าอยากได้โปรตีนเน้นๆหนูก็สั่งมาครับ
แสดงว่าต้องมีครั้งที่สองถ้า
อืม
happy ขนาดนี้
ได้ชวนได้ครับก็บอกปามาไปแล้วครับว่าชวนได้
เขาเป็นเจ้ามือด้วยครับ
อ้าวสายเปย์
เรียกว่าเจ้ามือเหรอ
เจ้ามือเหมือนเฮียเล่น
ไม่ใช่ <laughs> เป็นเอ่อเลี้ยงด้วย
อ่
เลี้ยง
แต่เขาไม่ให้เลี้ยงนะ
า
เลี้ยงทั้งหมดเลย
เขาบอกว่า ไม่ต้องจ่ายเขาเป็นเจ้ามือเองเจ้าของร้านชื่อพี่จอร์ด
ใช
ครับผมพี่จอร์ดก็บอกว่าไม่ต้องจ่าย
่
แล้วสุดท้ายก็อยากโอนก็บอกอ่าได้ได้ครึ่งนึงแต่เราโอนไปเต็มแล้ววันรุ่งขึ้นเขาเพิ่งมาเห็นว่าโอนเต็มอะไรเงี้ย อุดหนุนเราเข้าใจไงเวลาทำร้านอาหารทำอะไรเสื้อผ้าใครก็อยากอุดหนุนอืม
อ่าฮะ
อืม
นึกยังไงถึงได้แบบว่าโทรไปชวนเฮียมาทานข้าวกับครอบครัว
เออนึกไงอยากรู้เหมือนกันแต่ไม่ได้ถามกันเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
จริงๆปามาชวนครับไม่ใช่ผม
งั้นเขาวหลังปางมาชวนหนูไม่ต้องมาเนาะ เรายังไปกับปางมา
<laughs> เอาหนูก็ไปด้วยสิ
เออ
นี่เป็นจริงๆแล้วปามาเป็นคนชู
ก็เดี๋ยวจะได้เผาหนูไง
ก็ได้ก็อืม
ผมอยู่แบบร่วมโต๊ะครอบครัวเขาอะผมเป็นลูกเขาเพราะผมพูด
เอาจริง
เออ
มากกว่า
ๆคือ
เป็นลูกเฉยๆใช่ไหมเป็นลูกเฉย
<laughs> อะไรฮะลูกปลาม้า
ๆอ่า
คือเออจะบอกว่า เฮียไปเจอป๊าม้าแค่ มื้อเดียวแต่คุยกับป๊าม้าเยอะกว่าผมที่เป็นลูก ไปอีกประเหมือน คุยเหมือนป๊าม้ากับผมคุยกันเดือนหนึ่ง
เออ
คือเจอกันครั้งเดียวเหมือนคุยหนูคุยกับป๊าม้าเดือนหนึ่งเลย
ก็หนูเป็นคนพูดน้อยหรือเปล่า
ก็ใช่
จะบอกว่าเฮียเป็นคนพูดมาก
ใช่เฮียพูดเยอะมากเลย
อุ้ยสิเขาก็ไปสร้างสีสันในครอบครัวได้เป็นแบบว่าเป็นที่รักของฟ้ามาแล้วนะ
รักไหมก็ต้องไปถามเองครับ ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ป๊าม้าคิดยังไง
แล้วแล้วบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนั้น
วันนั้นก็ ก็ดีครับอืม
หนูคิดไปเยอะอยู่อ่ะ
ก็กินน่ะผมก็ตั้งหน้าตั้ง
กิน กินเยอะจัด
ตั้งหน้าตั้งตากินเลย
อ๋อละ อันที่เราไม่พูดก็เพราะเรื่องนี้
ไม่พูดครับ
ไม่หนูต้องบอกว่าวันนั้นน่ะหนูตื่นกี่โมง
อ๋อวันนั้นตื่นห้าโมงเย็นครับ วันนั้นนอนตีสี่ตื่นห้าโมงเย็น
เขาไม่เคยตื่นห้าโมงเย็นเลยอ่ะแต่ตื่นเขาก็เลยหิวไงก็เลยจัดหนักมื้อนั้นไปเลย
<laughs> นอนฉ่ำมากแล้ววันยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยไปจัดเต็มเลยครับอยู่กันครบเลยทุกคน
ใช่
แล้วพอพอแบบว่าพอกินกันเสร็จแล้วปุ๊บแยกย้ายกับพี่ซีแล้วเป็นไงบ้างป๊ามา ชมไหมแบบคุยเก่งสร้างความสนุกขนาดนี้
เอางี้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้หรอกไม่ไม่ต้องเล่าก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวปามาพูดอะไรที่แบบ
ปามาเจอเฮียบ่อยแล้ว
เอาแค่พูดได้เอาแค่พูดได้
ไม่น่าพูดหรอก
ปามาเจอเฮียบ่อยแล้วก็ปกตินะไม่มีอะไรครับชินชินแล้วชินชินกันแล้ว
อ่าแต่คิดว่าน่าจะต้องมีมื้อต่อไป
อ่าเดี๋ยวก็คงมีแหละครับแต่ถ้ามีก็เฮียก็ต้องเลี้ยงเหมือนเดิม
ฮะ
อ้าว
ไม่ไม่ใช่ปัญหา
อุ้ย ป่ามาก
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะชวนเลยอ่ะมื้อต่อไปต้องมาแล้ว
ไม่ใช่ปัญหา
<laughs>
หนูก็รู้ว่าเฮียมีตังค์
เออ
รวยครับเขารวยจะตาย
แล้วหนูก็มีตังค์มากกว่าอ๋อไม่รวยฮะตอนนี้ผมไม่รวยแล้ว
เออแต่เฮียเขารอซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านให้หนูอยู่ไง
หึ
รออยู่
นี่บ้านหนูใกล้เสร็จแล้วนะ
ผม ผมคุยกับป้ามาทุกภาคส่วน ของบ้านหนูละ
นี่
ว่าลงทุนเท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้วัสดุประมาณไหน
ก็เป็นที่ปรึกษาด้วย
อืม
แล้วป้าบอกว่า บอก จำไม่ได้บอกลุงจอร์จมั้งบอกใคร ให้ไปอยู่บ้านแมว สรุปผมอยู่บ้านแมวจริงป้าพูด
มีห้องแมวอยู
ก็ทำเผื่อ
ห้อง
่
ทำเผื่อ
แมวใหญ่ไหมกี่ตารางกี่ตารางเมตร
ใหญ่อยู่เป็นห้องแบบว่ามีเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแต่ว่าไม่มีคนอยู่ทำเป็นห้องแมวก็เป็นห้องใหญ่มีห้องน้ำด้วย
แมวเข้าห้องน้ำอ๋อหมายถึงว่าเป็นห้อง
มีห้องน้ำมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำแมว
อ๋อหมายถึงว่าห้องว่างก็เอาไปห้องแมว
ใหญ่เลย ใช่ทำเป็นห้องแมว
แล้วหนูมีมีมีจุลายอยู่แมวเดียวหรือว่างอกมีงอกแมวแล้ว
มีตุ่มพอตัวเดียวพอแล้วครับเลี้ยงไม่ไหวแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวหนูก็งอกมาจุลายเหงา
หนูไม่ได้เลี้ยงหรอกคนเลี้ยงคือปลามานู่นครับตัวเดียวก็พอแล้วครับ
ป้า
อ่าแต่ทำห้องรอไว้แล้ว
ทำห้อง
แล้วก็เเฮียไปก็
นอนในนั้นแหละครับ ให้เป็นนอนกับจุลาย จุลาย
เราอยากไปวันขึ้นบ้านใหม่
แต่จุลายเล่นกับเฮียบ่อย เล่นกับเฮียเยอะกว่าผมอีก ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
แมวไม่รัก
<laughs>
เออ
ให้เกลียด <chuckles>
อ่ะ ขอแอบถามไปถึงข้ามฟ้าเนอะ อี พี สุดท้ายเป็นยังไงบ้างโอ้โหซีนแต่ละซีนนี่คือเป็นที่พูดถึงมาก
อื
พี่ซีอยากพูดถึงซีนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ม
พูดถึงซีนอะไรเป็นพิเศษไหมก็ทั้งชีวิตผมถ่ายซีรีส์มาไม่เคยถ่ายซีนสุดท้ายเป็นซีน เอ็น ซี อะฮะ
อันนี้คือซีนที่เราพูดถึงบ่อยๆป่ะ
แบบใหม่ <chuckles>
แบบใหม่ไม่ปกติซีน
ที่ดูสัมภาษณ์ป่ะ เอ็นซี อันนี้
เอ็นซี มันจะเอ่อมันไม่ได้อยู่ซีนสุดท้ายอะนึกออกไหมแล้วมันใช้พลังงานเยอะ
อ่า
เออก็เป็น
เกือบสุดท้าย สุดท้ายคือแต่งงาน
ฮะ
เกือบสุดท้าย
อ่าเกือบสุดท้ายเกือบสุดท้าย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับผมเราก็รู้สึกว่าได้ได้ประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็รู้สึกอย่างกับเล่นกับหนูเราสบายใจแล้วหนูเก่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็ได้ไปเอ่อข้ามฟ้าได้ไปหลายโลมากได้ไปครบทุกภาคส่วนของประเทศหมายถึงว่าตลาดทะเลวังอะไรเงี้ยเออคือได้ไปทุกภาคส่วนแล้วก็
อืม
ลงทุนเยอะไม่ได้กำไรกลับมาซึ่งเรื่องนี้ถูกต้องที่สุดก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามครับทุกคนแบบว่าตั้งใจมากแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่านั่งหารูปลงอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ลงรูปไงแล้วคิดถึง
อ่า
moment เก่าๆหรือตอนถ่ายอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออในณช่วงนั้นก็ทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ผ่านมาได้ก็รู้สึกดีใจกับตัวเองภูมิใจกับตัวเอง
แต่ก็เป็นซีรีส์ขึ้นหิ้งเลยนะเพราะว่าแบบเออหลายๆคนก็พูดถึงว่าต้องเป็นซีรีส์ในความทรงจำ
อืม
หืม
เป็น อ๋อ เป็นครับ เป็นเลยแหละ เพราะว่า
ใช่
มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในตอนนี้ครับ แล้วก็คิดว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรมายิ่งใหญ่เท่านี้อีกไหม อืม ก็จะอยู่ในความทรงจำนี้ไปอีกนานเลยครับ แล้วก็จบแล้ว คิดถึง มันไม่มีอะไรให้ดูแล้ว มันแบบคือยังดูได้
ดูได้ย้อนหลัง
แต่ว่าเราดูจบไปแล้วไง โอ้ดูจบไปแล้ว
ดูอีก
อ้อ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูครับ ดูได้เลย คนที่แบบว่าดองไว้ดูจนจบแล้ว ตอนนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอจบแล้วนะครับ
อืม
บอกอีกหนึ่งรอบ ไปดูได้เลยทาง ไอชีอี ครับ ดูย้อนหลังได้ครบ สิบสี่ อี พี เลย
อ่าแล้วหนูยังมีแบบซีนไหนที่อยากพูดถึงเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่
ซีนไหนหรอ ขอแต่งงานละกันครับ
อ่าโดนใจพี่นี่แหละ
มันดี <chuckles> ซีนขอแต่งงานมันสวยมากเลย แบบว่ามันเป็นกะ
หรอ อ๋อ
เอ้า
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
เออ อ่ะ
<laughs> ช็อตเลย
สวยสวย
ยังไงบ้างคะสวยแต่สวยจริงๆสวย
ที่เขาใหญ่ที่เขาใหญ่
สวย
สวยจนคนคิดว่าเฮ้ยมันซีนมันในซีรีส์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ผมคือผมขำมันขำซีนจบที่ไปยืนหน้าหน้าระเบียงตรงนั้นอะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆผมไปถ่ายรูปกันเล่นนะ
อ่า
รักเขาอยู่ดีแบบเหมือนพุ่มกับตากล้องบอกสวยดีตั้งกล้องเหมือนถ่ายฟุตอะ ไม่ต้องไปยืนก่อนยืนก่อนเอาเอาแล้วเขาก็ถ่ายไปเลยเอาเป็นซีนจบที่จริงจบมันจะเป็น
อ๋อ
เออนั่นแหละจุ๊บๆแล้วก็ขึ้นฟ้าอะไรเงี้ย
จุ๊บจุ๊บ
ที่จริงจะไม่มีซีนกอดตรงกำแพงตอนนั้นไปถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันเออก็
จุ๊บ
ก็แต่ว่าเออเลยได้ความเรียว
กลายเป็น มาตั้งกล้องบอกว่าหยุดก่อนขอถ่ายก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็เป็นซีนจบไป
อืม
อ่ะหนูพูดถึงซีนขอแต่งงาน
อ๋อดีครับเป็น อืม แบบ ก็ไม่ได้บ่อยเนาะที่จะได้เล่นซีนแบบนี้
แต่แต่คุกเข่ากันมาสองเรื่องแล้วนะสองเรื่องแล้วนะคุกเข่ากันมาเนี่ย
เข่าม่วงแล้วฮะ
อ๋อใช่อ๋ออืมใช่ครับแต่เรื่องก่อนนิ่งเฮียก็นานแล้วสามปีแล้วครับถือว่ามา
อ่า
ย้อนความทรงจำมาคุกอีกรอบหนึ่ง
เออ moment วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีครับเขินดี
พี่อ๊อฟบอกว่าเคมีคู่เรามันทะลุปอดไปแล้ว
ทะลุ
ยิ่ง
ทะลุ
ปอด
ซีนเออเขาใช้คำว่าทะลุปอด
ปอด
ไม่น่ารอดแล้วมั้ง
คือ <laughs>
ทะลุปอดเลยฮะ
เออเขาบอกว่าคือเหมือน
สงสัยว่าทะลุประหลอดหรือเปล่าหรือว่าทะลุ
เออ
ทะลุปรอดปรอด
ปอด
ทะลุปอดอ่ะ
ปรอด
ทะลุปอดไปเลย
เป็นยังไงบ้างวันวันนั้นคือแบบหลายๆคนมองว่าเอ้ยมันดูเรียวมากมันดูแบบเหมือนนั่งดูเราสองคนเหมือนไม่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ตอนเล่นเราก็ต้องคิดว่าไม่มีกล้องนะฮะ
อ่าเป็นยังไงคะ
เล่นเป็นแบบ character
อ่ะ
เป็นชาพี่รันน้องนินนั่นแหละครับ
แต่เรื่องมนต์รักทั้งอีหลีขอให้หนูคุกเข่า
เอา ไม่โอ้
เฮียเจ็บเข่า
อ่ะก็ยังมีต้องมีซีนขอแต่งงานใช่ไหมจะให้คุกเข่าก็ตาม
คุกเข่าให้หนูคุกละเฮียไม่คุก
อาจจะไม่เจอหนูในเรื่องแล้วก็ได้
อ้าว
อ้าวใจเย็นเลย
ไม่มีแล้วครับ <laughs> มี
จะให้หนู เนี่ยนะ
คุกเข่า
ไม่ได้เลยครับลุกไม่ได้เลย
ไม่ฮะถ้าเฮียคุกก่อนแล้วหนูก็คุกตามน่ารักดีออก น่ารักนะลองจินตนาการเป็นผู้กำกับ
นี่นี่เขาจินตนาการไปแล้วนะนี่เขาแบบ
สมมุตินะ
รอแล้วนะ
เฮียรีบหรอมาถ่ายปีหน้าเลยนะ
ถ้าถ้าหนูถ้าถ้าเฮียถ้าเฮียคุกแล้วหนูก็คุกตามไม่เป็นไรดึงขึ้นมา
เออ
กำกับเองแล้วครับเรื่องนี้
อ่าเดี๋ยวเรารอดูนี่นี่คือเฮียเขาเออ
รีบคือโอ้ยน่าจะอยากถ่ายแล้วแหละ
เออ
<laughs> ข้าฟ้าเพิ่งจบ ถ่ายปีหน้าเลยครับรอหน่อย
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีซีนขอแต่งงานนี่คือเป็นหนูคุกเข่าแล้วนะ
อืม ก็ทำได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ทำ
<laughs>
<laughs> เอาละ
<laughs> ก็ทำได
แล้วผมกดขาเขาลงฮะ
้ อาจจะจบไม่สวยก็ได้ครับจบสวยมาหลายเรื่องแล้ว
จริงจริงๆนี้
เอ้ ย
เรื่องหน้าอาจจะเกลียดกันไปเลยแล้วก็แบบไม่ชอบหน้ากันเลย
นี้ภาวนาทุกเรื่อง ใช่เนี่ยคือเราเขาไม่ชอบหน้าในเรื่องเกลียดกันในเรื่องไง
แต่
เออแต่ชีวิตจริงเราโอเค happy มีความสุข
อ่า
มากๆเนาะ
หรอ
ก็ดีกว่าในในเรื่องครับผม
อ่าใช่
อ่ะคอนคู่ <laughs> หนูลองนึกหน้าหนู
อ๋อไม่มีแล้วครับคอนคู่ไม่น่ามีแล้วฮะตั้งแต่วินาทีตัดสินใจ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่มี
เ
มีมี
หน่อย
ออ
คอนคู่ฮะผม
คอนคู่ crazy
In Love
Crazy Love ครับผม
Crazy Love เป็นยังไงบ้างคะทำไมเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า
เหมือน
crazy แน่นอน
เหมือนเราเหมือนเราผ่านมาหลายอย่างก็คิดคอนเซปต์แบบมันมาฉบับคู่ด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าอยู่กันมานานเงี้ยเราก็มันคือความรักที่แบบว่าบ้าคลั่งเลยอะมาดูว่าใครคลั่งรักกว่ากันจริงๆอย่างที่บอกเวลาเราเราทำคอนเสิร์ตเรามีหลาย
อืม
part แหละคุณภาพมันจะมีหลากหลายความรักมาให้ดูแหละว่าจะมีความรักประเภทไหนบ้างครับผมใช่
อืม แต่ว่าคอนนี้ก็อาจจะได้เห็น ถ้าสำหรับนุนิวเลยนะ จะได้เห็นนุนิวในเวอร์ชั่นที่อาจจะโตขึ้น
อ่า
ครับ จาก Another Life ครั้งก่อน เพราะว่าคอนเซปต์มันมาแบบแดง crazy ขนาดนี้เราจะมาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยได้ยังไงครับ อาจจะมีแบบน่ารักบ้างอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
เซ็กซี่แน่นอน
มีอยู่แล้วครับ
ร้อนแรงแน่นอน
บอกเลยว่าร้อนแรงมาก
บอกเลยว่าหนูไม่แผ่วแน่นอน
เออ
ใช่ อันนี้คือไม่แผ่วแล้ว
อันนี้ใส่เต็ม
เต็มเลย
ต้องเห็นมันอีกเวอร์ชัน
ใช่ครับ รอบก่อนๆที่ทุกคนเห็นว่าแซบแล้ว ใครจะรู้ผมอาจจะเก็บไว้อยู่ก็ได้
เอ้
แต่ครั้งนี้จะปล่อยออกมาเยอะแค่ไหนก็รอไปดูครับ
ย นี่ทางโน้นหนักทำท่าหนักใจแล้วนะ
นะ
ก็ดีก็เราเราทำคอนเสิร์ตมาก็เป็นตัวเองสนุกสนานกันบ้าง
ใช
หนูก็ต้องเต็มที่เป็นอะไรก็อยากนำเสนอโชว์อะไรก็โชว์เลย
่
แซบได้
ใช่แต่กระดูกผมไม่ค่อยไหวฮะผมก็อาจจะเต็มที่นะแต่แบบอาจจะแผ่วๆในเรื่องเต้นหรือเปล่า
ดู
เพราะแต่ครั้งที่แล้วก็ใหญ่เล่นใหญ่มากนะเฮียมีความเล่นใหญ่มาคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วใช่ครั้งนี้นี่คือนุนิวเขากะแซบแซบเลย
ฮะ ผมอะฮะ ผมก็จะพยายามไปใกล้เคียงความแซ่บเขามากที่สุดแต่ผมคิดว่าอันนี้คิดจริงๆเลยนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้กวนก็คือคิดว่าไม่น่าจะถึงเขา
ความแซบ
ทำไมอ่ะ
ความแซ่บ
อ่า
เฮียก็แซบอยู่แล้วปกติอ่ะ
ฮะ ไม่แซ่บสู้หนูไม่ได้ละเขาแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทัวร์คอนเสิร์ต
หนูโตแล้วไง
มาแบบโชคโชนไง
หนูโตแล
เออ้
ว ใช
นี่หนูย้ำหลายรอบแล้วนะว่าโตแล้วเนี่ยเตรียมคือปีนี้กะแซบแน่นอน
่
รอดูเลยผมว่ามันต้องหาอะไรใหม่ๆก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า
อืม
อยากจะโชว์อะไรทุกคนเสนอได้
แล้วถ้าเฮียแซบ
เฮียบุกดี เฮียแซบมานานแล้วอะสิ
ก็เขากลัวเขาว่าดีกรีเขาจะยิ่งขึ้นไปอีกไงพอหนูแซบแล้วเฮียเขาจะยิ่งแซบ
อ๋อ
เออไม่เหลืออะไรจะโชว์แล้วฮะตอนนี้เราก็ปิดให้หมดเลยแล้วกัน
<laughs> เฮียโชว์ไปเยอะแล้ว ตอนนี้แหละถึงตาผมแล้ว
เอาแล้ว
ใช่ คือถ้าไม่เฮียไม่เห็นหนูแซบในคอนเสิร์ตนะ จะไปเห็นในดีว่าลาวีอยู่ดี <laughs> ในหนัง
เออ
อืม
พอมองออกแล้วพอมองออก
ก็เดี๋ยวเราใกล้กดปล่อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่วันที่หกกันยาเป็นเดือนของคนหน้าตาดีนิสัยดีเป็นเดือนของคนหล่อ
ใกล้กว่า
ใช่ใช่แน่นอนที่สุด
ใช่
พี่นักข่าวกรีดหนึ่งคนทำหน้าอย่างนี้ใครพี่ลองพูดใหม่ เป็นเรื่องของคนหน้าตาดี
ใครที่เกิดเดือนกันยาเขาจะหน้าตาดีนิสัยดีแล้วก็แบบว่า
เออ
พูดอย่างนี้เลย
เป็นสายสายเปย์
เออ เออ
มีแต่ความสุขเจอแต่คนดี
อันนี้คือจุจุจุลายเอาไม่ใช่จุลายกรกฎาแต่กันยา
ๆใช่
เป็น
กันยาครับ
กันยา
กันยาแน่นอน
ใช่สิบกันยาครับผมเอาไม่ใช่หกกันยากดบาท
โทสิบ
อันนี้จะเข้าวันเกิดตัวเองตลอดอ่ะ
กันยาคิวด้วยอ่ะ <laughs> สิบกันยา
สิบกันยาเลยเหรอเออ
วันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่หกกันยานี้กดบัตรคอนเสิร์ต ZeeNuNew ครับ
วันอะไรก็ไม่รู้แต่อย่าไปเห็นว่าแอบแบบว่าเตรียมของขวัญนะ
เดี๋ยวต้องเตรียมแล้วเนี่ยไม่รู้ก็จะซื้ออะไร
ไม่ต้องเอาของมาให้
ฮะเอา
เงิน
ไม่มี
ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้
ไม่มี
เอาเดี๋ยวเขาเตรียมของแต่ตอนนี้แล้วนะต้องมีเวลาเตรียมตัวแล้วนะ
ไม่ต้องคิด
พูดเล่นเขาจะให้อะไรก็ให้แหละเอาจริงไม่เป็นไรหรอก
ไม่ให้
พี่ขอเงินก็พูดเล่นๆ
พูดจริงครับ ขอเงินอ่ะพูดจริง
อ่า
ใครบ้านหนูขอเงินหน่อยห้าหมื่นแล้วหนูให้มาเฮียจะรับหรอ
ถ้าให้อ่ะ
ก็โอนคืน
เออสองเท่านะต้องสองเท่า
อย่างที่เราเคยทำ เวลาหนูอยากได้เงินเนี่ยผมกดโอนเลยสองแสน
เออ
รีบปัดใหญ่รู้ไหมฮะขี้เกียจโอนกลับพอเขาต้องโอนกลับพี่เกียจเข้าแอปแล้วโอนกลับอ่าตามนั้นนะครับ
ก็ไม่ต้องโอนกลับแล้วหนูเพราะเฮียเขาบอกแล้วเขาสายเปย์
ถ้าที่หลังถ้าโอนมาก็คือไม่โอนกลับแล้ว
เออ
หนูไม่กล้ารับเงินเฮียโดยไม่มีเหตุผลหรอก
ก็ถ้าเฮียอยากให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้
อยากให้
อ่ะขอท่าน้อมรับน้อมรับเลย
ก็ถ้าเฮียให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้ เงินทั้งบัญชี
อันนี้คือน้อมรับ
เงินทั้งบัญชีของเฮียถ้าโอนมาก็เอามาเลยไม่โอนคืนด้วย
เพราะคนเกิดเกิดกันยาเขาสายเปย์อยู่แล้วเขาบอก
ใช่ คนที่เกิดสิบกันยา
ตอนนี้เฮียไม่มีเงินแล้วหนูจริง
นี้
หนูยังไม่รู้
เขาเป็นถึงซี
ยังไม่ได้บอกหนูเหมือนกัน
อี โอ แบรนด์ซูเปอร์ซันจะไม่มีเงินได้ยังไง
เฮียจะบอกว่าเฮียย้ายที่อยู่แล้วได้ที่อยู่ใหม่ละ
ฮะ ย้ายแล้วเหรอ
แพงเท่านั้นแหละที่เท่าที่บอกไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ โอเคเฮียจนแล้วครับ
เจอกันนะครับ
ก็ย้ายมาอยู่บัญชีหนูแทน
ก็ดีนะไม่เสียตังค์ไม่เราขยับขยายเราอยากทำแบรนด์ให้มันดังมากขึ้น
อ่า
เราเลยเช่าออฟฟิศไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเตรียมเปิดออฟฟิศเลย
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว
อ่า
เช่าออฟฟิศแต่ขาดคนทำงานสนใจสมัครติดต่อได้ในไม่ช้าอาจจะหาพนักงานแบบป่าวประกาศ
อ่า
นี่แหละหนูว่าเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆอ่ะมาหมดเลยเนี่ยตอนนี้เฮียได้พนักงานเยอะเลยแหละ
เออประกาศเปิดรับเมื่อไหร่คะเปิดรับเมื่อไหร่คะเปิดรับเมื่อไหร่เปิดรับเมื่อไหร่
อะไรครับ เรายังคิดอยู่เหมือนกันฮะเราต้องแบบว่า push up
แสดงว่าเติบโตยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้
จริงๆตอนนี้แบบว่าซีเรียสเรื่องธุรกิจกับสุขภาพมาก อืมครับผม
อืม
เป็นเป็นแผนของปีนี้แล้วว่าคือแบบเดี๋ยวก็กำลังจะแบบขยายกิจการยิ่งใหญ่
จริงๆจริงๆผมกดดันตัวเอง เพราะว่าเซ็นสัญญาสองปีถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรคืบหน้าหรือว่าไม่มีผลดีต่อแบรนด์หรือเราไม่ได้ลงไปเต็มที่อ่ะเราจะพยายามลงไปเต็มที่ให้มากที่สุดเราก็จะให้เวลาตัวเองเหมือน
อืม
challenge ตัวเองไปด้วย
เฮียแบบช่วงนี้ทำแบรนด์เยอะมาก
ปังแน่นอน
ใช่
เลยครับตั้งใจมากคิดอะไรใหม่หมดเลย
หนูมาเป็นแบบให้เฮียไหม
หืม
ค่าตัว
ก็จ้างได้
อ่าวาเลนไทน์จองเลยอ่ะ
เออ
ว่าโหไกลไปไหมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ปีเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวปีนี้หนูเหนื่อยไงคอนเสิร์ตอีก
ไม่มีแบบว่าวัน คริสต์มาสวันแบบว่า คอมีคอลเลกชัน วันพระไหม คอลเลกชันวันวิสาขะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาจองทุกเทศกาลนะ
อ่า
ใช่วัน
ซุปเปอร์ซันต้องหยอดทุก
แล้วทำไมต้องเป็นวันนั้นน่ะ
วิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหะอะไรอย่างเงี้ย
เทศกาล
ได้เลยหนูเป็นได้สีส้มอย่างเงี้ย
ตามธีมวันนี้ สีส้ม
ใช่ไม่รู้มีไหมแต่เฮียเก็บไปคิดด้วย
เออเดี๋ยวรอ celebrate
ไม่มี <laughs> ทำบุญนะฮะทำบุญวัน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 พระก็ทำบุญเนาะ
เออ
<laughs>
<laughs> คิดอยู่มาได้ว่าเสื้อส้มมาแล้วหน้ามาแล้ว
อ่ะอีกเรื่อง อ่ะอีกเรื่องหนึ่งตาคลีเมื่อกี้เขาบอกว่าเพลงไม่มีแปดเพลงเลยภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ อ๋อใช่ครับเป็นภาพยนตร์ที่เพลงเยอะมากเพราะว่าแบบ แก๊งตาคีก็คือมีเพลงแก๊งแล้วแล้วแก๊งมีสามคนก็จะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนไปอีกครับก็เท่ากับว่าเนี่ยสี่แล้วแล้วก็จะมีเพลงของคนนู้นคนนี้มีเพลงรวมอันนั้นนะรวมกันแปดเพลงเลยก็คือเป็นหนังที่
อืม
แบบได้ร้องได้เต้นเยอะเลยครับแล้วแต่ละเพลงแบบมีทั้งเพลงฟังสบายฟังเพราะกับเพลงแบบตาคลี แล้วก็มีเพลงแบบ
เออ
เต้นๆก็มีเหมือนกันครับ
เขาบอกว่าหนูใส่สุดพลังมากเรื่องนี้
สุดเลยครับเห็นสัมภาษณ์พี่เติ้ลพี่แจ็คกี้แล้วพี่เดียวด้วยครับ
แหละเฮียก็สงสัยว่า
ฮะ
เหมือนพี่แจ็คกี้บอกว่าหนูลอย
เออหนูเรา
ก็มีรอยบ้าง <laughs> ไม่ช่วง
หรือว่าเอาพี่แจ็คกี้มาละครับ
ไม่ช่วงนั้นแบบว่าถ่ายหนังแล้วก็ถ่ายข้ามฟ้าแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยไงก็อาจจะมี
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อย ชาร์จพลัง
อาจจะมีหลุดไปบ้าง <laughs> ตลกมาก
ชาร์จพลังแล้วฟังพี่แจ็คกี้เราละ
ตลกมาก
อ๋อภาพหนูลอยขึ้นมาในหัว
ลอยนั่งเหม่อ
ตอนช่วงข้าม
อย่างเงี้ย
ก็คือเคย
ฟ้าไง
อาจจะมีแบบ
เห็นด้วยใช่ไหมเขาน่าจะงานเยอะมาก
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่า
ชาร์จชาร์จจูนจูนพลัง
ใช่อาจจะเป็นก็คือช่วงพักเราก็ลอยของเราไปนั่นแหละครับแต่ว่าพอเราเข้าซีนปุ๊บเราก็ใส่เต็มที่
อ่าต้องรอดูเลยเรื่องนี้ต้องสนุกมาก
ใช่ ต้องรอดูเลยครับแต่ตอนนี้ตาคลีเขาล้านวิวกว่าแล้วนะครับเร็วมากเลยเพิ่งปล่อยไม่กี่วันเองครับน่าจะชอบทุกคนน่าจะชอบพี่แบบนี้ตรงนี้ก็คือเด้งโพกไม่หยุด
เด้งโป้งเลยไหม
comedy แน่นอนตลกแน่นอน
เลย อืมเมื่อวานก็ไปเด้งมาที่งานแต่ง ครับก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไปเด้งด้วย
อ่าเดี๋ยวไปรอ
พี่ๆสอนหนุนมาเต็ม
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวฝากให้แฟนๆติดตามเลยค่ะทั้งแบบคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ ซี อี โอ ซูเปอร์ซันกำลังขยับขยายด้วยแล้วก็ตาคีของหนู
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต ZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับที่จะจัดในวันที่
ครับผม
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับก็จะเริ่มกดบัตรวันที่ หก กันยาก็คืออีกหนึ่งเดือนนะครับอ่าจะจัดที่ Impact เมืองทองธานีก็หวังว่าทุกคนจะมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งที่สองด้วยก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่แบบเราตั้งใจจะทำโชว์แล้วก็ตามคอนเซปต์
อืม
Crazy in Love จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่หนูกับเฮียยังไม่เคยทำแน่นอน
ซึ่งรู้ไหมว่าคืออะไรยังครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตาม <laughs> ติดตามนะครับเพราะว่าเราใส่สุด production ใส่เต็มอยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผมรับรองว่าสนุกสุดมันแน่นอนไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
อืม
พูด พูดจะรู้สึกกดดันตัวเองไม่พูดดีกว่า สนุกแน่นอนครับเต็มที่ฝากกดบัตรด้วยวันที่หกกันยายนนะครับผม
อืม ครับ แค่นี้เหรอ
ฝากอะไรอีก
อ่าอ่า
ฝากดีว่าราวีด้วยครับ on วันที่ สิบ ธันวาคมนี้ใช่แล้วเรามาเด้งโคก
สิบธันวาคมนี้
แล้วก็ เป็นนุนิวอีกแบบหนึ่ง
เอาสรุปเป็นหนูใช่ไหมที่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่เป็นนุนิวอีกแบบหนึ่งที่อยากเห็นทุกคนบอกว่าเลิศ
เออ
มาแบบ
พี่ๆก็ เอาเลยหนูเอาเลย
พี่ๆก็ ก็อยู่กับพี่กระเทยขนาดนั้นน่ะ
ยุ
โอ้โห หนูก็ต้องสู้
เราต้องสู้กับ
ใช่ พี่ๆแก๊งพี่กระเทยอ่ะ อยู่อยู่กองก็โดนแกล้ง เราไม่สู้เรา
ตามทันเราต้องตามทัน
<laughs> เราก็จะเป็นเด็กน้อยที่โดนแกล้ง เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ นุนิวโตแล้วจากเรื่องนี้นี่แหละ
อ่าเรื่องนี้สู้
จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแน่นอน อืม
ครับผมก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าด้วยนะครับผมซูเปอร์ซันนะครับใน
เอา
ไม่ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้ายังไงก็ฝากด้วยซึ่งตั้งใจทำมากๆเลยครับก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จากทางซูเปอร์ซันเพราะ rebrand มาซึ่งจะเป็นความที่ผมชอบทุกอย่างเลยถ้าไม่ถ้าไม่แบบว่า product ไหนไม่อ่อยไม่อ่อยวะ <laughs> ไม่ปล่อยไปเนี่ย ก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ชอบก็ไม่ให้ปล่อยไป ก็ฝากด้วยครับผมรับรองว่า ปีหน้าได้เห็นหลายๆอย่างแน่จากการวางแผนที่เป็นจินตนาการอยู่แต่เราจะทำให้มันเป็นจริงได้เพราะเราเชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำได้เราก็จะทำได้
จบได้สวย
เออขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ